ครับสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องครับผมวิมานดินการ์เด้นครับคนรักสวนรักธรรมชาติมาแล้วเด้อครับเด้อ ครับมื้อนี้ครับบ่าวน้ำจะพามาเบิ่งการ ปลูกบัก เงาะนะครับเด้อเงาะโรงเรียนนะครับเด้อ นี่ครับบ่าวน้ำปลูกไปได้2ต้นครับ เดี๋ยวมื้อนี้จะพาเบิ่งวิธีการปลูกนะครับเด้อว่าปลูกจั่งใดดูแลจั่งใดเนาะครับเนาะ นี่ครับตอนแรกครับผม เงาะโรงเรียนว่าจะปลูกเมื่อวานนะครับเด้อ สังเกตเบิ่งครับ ครับ การปลูกก็บ่ยากครับ ขุดหลุมครับผม ขุดหลุม50คูณ50เด้อครับเด้อ เดี๋ยวผมให้เบิ่งครับ นี่ครับ หลุม แล้วก็ ผสมดินครับ ดินอยู่นี่เป็นดินถมใหม่ครับบ่าวน้ำก็เลยต้อง ถมผสมดินปลูกใหม่ ดินก็จะประมาณนี้ครับนี่ หลังจากเราผสมแล้ว ส่วนผสมก็จะมีกากมันนะครับเด้อ กากมันหมัก แล้วก็1ส่วนแล้วก็แกลบดำ1ส่วนโดโลไมต์1ส่วนนะครับเด้อ ใส่แค่3อย่างครับแล้วก็ผสมกับดินครับ เป็น4อย่างนะครับเด้อ4ชนิดเราผสมแล้วเราก็จะได้ดินแนวนี้ครับนี่ครับ ดินปลูกทั่วไปครับของไร่วิมานดินครับผม เวลาเราปลูกผสมหยังแล้วเราก็เอาต้นมะเงาะลงนะครับเด้อ นี่ เราเลือกต้นพันธุ์ หรือถามว่าเลือกต้นพันธุ์จั่งใดก็ ซื้อร้านที่เรา เชื่อถือได้นะครับเด้อแล้วก็เลือกต้นพันธุ์ดีๆครับ นี่ครับ สังเกตเวลาเลือกก็เลือกต้นที่มันมี กำลังจะแตกยอดแบบนี้ใหม่ดีๆนะครับเด้อนี่ ยอดกระโดงนะครับเด้อ แล้วเขาหาต้นที่มีกิ่งก้านดีๆครับต้นตรงสวยงามครับนี่ครับ เงาะโรงเรียนครับ ขุดหลุมแล้วก็ปลูกเรียบร้อยแล้วเราก็ เฮ็ดร่องน้ำนะครับเด้อร่องน้ำแบบนี้แล้วก็เอาฟางมาคลุมครับช่วงนี้ช่วงแล้งป้องกันการน้ำระเหย ออกจากดินนะครับเด้อให้ในต้นไม้ให้ชุ่มชื้นครับ นี่ครับ เงาะโรงเรียนครับเงาะโรงเรียน นี่ฮะ เดี๋ยวผมพาเบิ่งอีกตัวหนึ่งครับ นี่ เพิ่งปลูกเมื่อวานนะครับเด้อ นี่ หลักๆผมก็จะเลือกต้นกิ่งพันธุ์ประมาณนี้ครับ ต้นกิ่งพันธุ์สวยงาม แล้วก็ลำต้นสวย เขามีกิ่งออกมาข้างๆ แฮ่งดีนะครับเด้อ ผมมักกิ่งหลายๆ เราจั่งได้กิ่งหลาย แล้วก็ข้างบนนี่ครับ สำคัญเลยคือกระโดงครับ กระโดงเขาต้องชูชันนะครับเด้อ ยอดเขาต้องชูชันครับ แล้วก็ลำต้นงามๆ แนวนี้ครับ การเลือกต้นพันธุ์นะครับเด้อ การขุดหลุมคือกันครับ 50 คูณ 50 ผสมดินปลูกครับผม ให้ในตาอัตราส่วนเท่ากัน แล้วก็เอาต้นไม้ลง ปุ๋ยอย่าฟ้าวใส่นะครับเด้อ นี่ครับ ปุ๋ยอย่าฟ้าวใส่มันครับ ให้ผ่านไปจัก ให้มันติดก่อนครับ จั่งเอาใส่มัน ปุ๋ยนะครับเด้อ พวกปุ๋ยขี้ไก่ ปุ๋ยเคมีต่างๆ ครับ อย่าฟ้าวไปใส่มันครับ ช่วงนี้ให้มันติดก่อนครับ ให้มันติด ให้มันชุ่มชื้น แล้วก็มีแววจะเจริญเติบโตครับ ช่วงนี้เราบ่ต้องการปุ๋ยเด้อครับ เพราะเขาต้องการแต่น้ำ เราก็หดแต่น้ำเด้อครับเด้อ อย่าให้น้ำขาดครับ นี่ครับ เงาะโรงเรียนครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ การปลูกเงาะโรงเรียนครับ บ่มีหยังมากมายครับ ช่วงแรกๆ เราอย่าให้ขาดน้ำอย่างเดียวครับผม ประมาณเดือนแรกนี่ครับ อย่าให้ขาดน้ำครับผม อย่าให้ขาดน้ำ หดน้ำ แล้วก็คลุมหน้าดินมันครับ ผ่านไปได้สักเดือนหนึ่งจั่งมาใส่ปุ๋ยนะครับเด้อ การใส่ปุ๋ยจะบ่าวน้ำเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปให้ท่านผู้ชมฟัง ให้ท่านผู้ชมรับชมอีกรอบหนึ่งนะครับเด้อ ครับ มื้อนี้ครับ บ่าวน้ำก็ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ติดตามให้บ่าวน้ำนะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวน้ำเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปครับ มื้อนี้ก็สวัสดีครับผม